เขานะคะจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มาทั้งหมดสิบใบนะคะ เพื่อดูว่าการ action ของในอนาคตของเขาที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เขาจะ action อะไรบ้างนะคะสำหรับใครที่ถามเข้ามานะคะ ว่าสร้อยโอมยังมีอยู่ไหม ยังมีอยู่ให้บูชาอยู่นะคะ แล้วก็สามารถที่กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นสำเร็จนะคะ เหมาะกับเรื่องของการงาน การทำธุรกิจนะคะ การดีลงานพวกนี้นะคะ ก็สามารถใส่เป็นเครื่องประดับประจำวันได้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นสี rose gold นะคะ เวลาที่เราสั่งนะก็จะมีกล่องแบบนี้ให้นะคะ เป็นแบบสวยๆแบบนี้นะคะ ส่งไปให้ที่บ้านนะคะสำหรับใครที่สนใจก็กดสั่งที่ตะกร้านะคะ หรือว่าจะกดลิงก์ด้านบนได้ก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราไปเลือกไพ่พร้อมกันนะคะ ไปเลือกไพ่พร้อมกันเลยสิบใบนะ ที่ผมยุ่งมาก สิบใบ เขาจะทำยังไงต่อไปหน้ากับความสัมพันธ์นะคะ สิบใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่ The Strength ค่ะ ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นไพ่แปดไม้เท้าค่ะ มีไพ่ตึกพังนะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ แฮงแมนนะคะ แล้วก็เป็นไพ่เจ็ดดาบค่ะ โอเค คนนี้ดูเจ้าชู้เนาะ คนนี้ดูเจ้าชู้นิดนึง อาจจะมีคนคุยเยอะเลยอาจจะมีการคบซ้อนกันเกิดขึ้นนะคะ เท่าที่หญิงดูเนี่ย คุณอาจจะ มีปัญหารักๆเลิกๆกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หรือว่าตอนนี้อาจจะมีปัญหากันอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะไม่ได้ ไม่ใช่คู่ที่แบบเพิ่งคบกันแล้วสวีทหวาน หรือว่าแบบเออเตรียมจะไปแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะของการที่เรียนรู้กันมาสักพักแล้วเกิดเกิดคำถามว่า เอ้ย เราแบบทำไมความรักความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนสักทีนะคะ เหมือนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ปิดบังซ่อนเร้น หรือว่าต่างฝ่ายอาจจะยังเลือกอยู่ หรือว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขากำลังจะ action ต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าสิบเหรียญขึ้นไปแรก สิบเหรียญนี่จะเป็นไพ่เกี่ยวกับการแต่งงานนะคะ การแต่งงานความที่แบบรู้สึกจริงจังมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะ action ต่อไปเป็นเรื่องที่ดี คือเขาจะทำให้มันชัดเจนนะคะ แล้วยังมีหนึ่งถ้วยด้วยนะคะ คือเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะแหละ แต่ว่า คุณเนี่ยจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วนะคะ ถ้ามีปัญหาทำให้คุณก็ต้องห่างกับเขา หรือว่าเขาอาจจะแบบไปคุยกับคนนั้นคนนี้นะคะ หรือว่า เบรกการติดต่อสื่อสารกันไป คือห่างกันไปเนี่ย สิ่งที่เขาจะ action ต่อไปจากนี้ก็คือ หนึ่ง เขาจะพยายามเข้าหาคุณมากขึ้นนะคะ มีการลงทุนกับความสัมพันธ์มากขึ้น แล้วก็จริงจังมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวหญิงจะขยายเพิ่มห้าใบนะคะ สี่ Knight of Cup นะคะ ไพ่ Knight of Cup เนี่ยเป็นไพ่ที่แบบ เป็นรูปคนที่เดินเข้ามาหาเราถือถ้วยเข้ามาหาเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนนี้ห่างกันไม่ได้คุยกัน หรือว่าเกิดปัญหาความสัมพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะเป็นคนที่เข้ามาง้อนะคะ เข้ามาต่อความสัมพันธ์นะคะ เข้ามาขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ เข้ามาแบบเออมาง้อแหละ ดึกแล้วนะ ตอนนี้ห้าทุ่มครึ่งนะคะ เป็นไพ่ Hierophant นะคะ เขาจะทำสิ่งที่ควรจะทำอะที่จะถูกต้องทำนองคองธรรม Devil นะคะ เออคนนี้ดูเจ้าชู้นะ สี่ถ้วยนะคะ เป็นคนชอบคนยากด้วยนะคะ แล้วก็เป็น King of Cups นะคะ โอเค อย่างที่หญิงบอกเลยนะคะ ถ้าคุณมีปัญหากันอยู่ มันจะเกิดการเคลียร์นะคะ เขาจะทำให้มันถูกต้องมากขึ้น ซึ่งมันดีกับเรานะคะ มันดีกับฝั่งเรา คือเขาจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปัญหาที่เคยเจอจะถูกเคลียร์ เพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะ รู้แล้วว่าเขาจะต้องเลือกใครอะนะคะ หรือว่าอาจจะต้องห่างกันไปก่อน และสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะกลับมาง้อนะคะ กลับมาคืนดีนะคะ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดี เดี๋ยวหญิงจะเปิดไพ่ Oracle เพิ่มนะคะ มาดูว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรนะคะ Trust นะคะ บางคนอาจจะแบบไม่หมอเขาไม่มาแล้วเขาไปแล้วเนี่ย ต้องเชื่อไพ่นะคะ มีความเชื่อ อยู่ตรงนี้นะคะ romantic feelings นะคะ ต่อไปมันก็จะเป็นเปลี่ยนบรรยากาศนะทั้งถ้าคุณก็อาจจะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอเรามีปัญหากันบ่อยมากเลยผีบ้ามากความรักรักเลิกเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ความรักความโรแมนติกเนี่ย ยังรออยู่ข้างหน้านะคะหญิงก็เอาใจช่วยนะ romantic feeling นะคะ แล้วก็อีกไพ่อีกใบสุดท้ายนะคะ deception นะคะ สิ่งที่เราเห็นอาจจะแบบมันอาจจะไม่ใช่ตรงกับที่ใจเขาคิดก็ได้นะคะ อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวขออีกใบหนึ่งนะ ขอไปสุดท้ายอีกใบไพ่จะบอกอะไรนะคะ โอ้ย อุ๊ย True Love คือถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหมือนเป็นบทพิสูจน์รักแท้ยังไงก็ไม่รู้อะคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคู่กันจริงๆใช่ไหม คุณเป็นคู่กันจริงๆ ก็ผมเป็น general reading เนอะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคู่กันจริงๆ คุณจะกลับมา แล้วก็ได้แต่งงานที่หญิงบอกอันนี้เป็นไพ่รักแท้นะคะ คุณก็จะเสพสุขกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ สรุปแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะ action ต่อไปนี้ก็คือ เขาจะทำให้มันชัดเจนนะคะ เขาจะทำให้มันถูก ถูกต้องทำนองคลองธรรมนะคะ หรือบางคู่อาจจะคบกันมาสักพักรักๆเลิกๆแต่ถึงเวลาจะต้องแต่งแล้วก็จะได้แต่งงานอะไรทำนองนี้นะคะ ก็แสดงความยินดีล่วงหน้านะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะปรึกษาเรื่องส่วนตัวนะคะ ก็กดลิงก์ด้านบนได้นะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานทุกๆวันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ